เรียน คณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวปุณณา กัลยาคุณาภรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ โรงเรียนวัดบางกระเบา สิทธิสารานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปราจีนบุรี เขต 1 โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง แก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหา จากการดำเนินงานผ่านกระบวนการ PLC และสัมภาษณ์ผู้เรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ พบว่าผู้เรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนภาษาอังกฤษ ผู้เรียนไม่ชอบอ่านหนังสือ ไม่สามารถอ่านคำ กลุ่มคำ หรือประโยคได้ ส่งผลให้ผู้เรียนคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ยาก เรียนแล้วไม่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้วยเหตุผลดังกล่าว ดิฉันจึงแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนรู้ เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ผ่านกิจกรรมกลุ่ม โดยลำดับกระบวนการเรียนรู้มีดังต่อไปนี้ค่ะ ดิฉันเริ่มต้นจากการทบทวนความรู้เดิมของผู้เรียน และนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการเปิดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเนื้อหาที่ต้องการสอนในวันนั้น จากนั้นดิฉันจะตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความคิดของผู้เรียนค่ะ ให้ผู้เรียนได้รู้จักสังเกตและวิเคราะห์ด้วยตนเอง และเมื่อผู้เรียนเข้าใจหลักการแล้ว ดิฉันจะให้ผู้เรียนได้ฝึกอ่านและแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ค่ะ และเพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นการฝึกโดยการเล่นเกม และการทำกิจกรรมกลุ่มค่ะ โดยแบ่งกลุ่มผู้เรียนตามเก่ง กลาง และอ่อนค่ะ เพื่อช่วยกันระดมความคิด brainstorming และเมื่อดิฉันแน่ใจแล้วว่า ผู้เรียนส่วนมากเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนนะคะ ดิฉันจึงเริ่มกิจกรรมต่อไปค่ะ นั่นคือการให้ผู้เรียนได้ฝึกเขียนแต่งประโยค และตอบคำถามจากคำที่กำหนดให้ หลังจากนั้นตัวแทนกลุ่มจะออกมานำเสนอ ประโยคของกลุ่มตนเองนะคะ ด้วยการอ่าน และนอกจากการฝึกอ่าน ฝึกเขียน แต่งประโยคจากคำในหมวดหมู่ที่เรียนในวันนั้นแล้ว ดิฉันยังได้เชื่อมโยงความรู้ของผู้เรียนกับเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แสดงให้ผู้เรียนเห็นว่า ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องใกล้ตัว และมีความสำคัญเป็นอย่างมาก จากกระบวนการเรียนการสอนดังกล่าวทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ผู้เรียนเข้าใจในสิ่งที่เรียน และเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ได้นำความรู้ใหม่ไปต่อยอดได้ 2. ผู้เรียนได้รับการกระตุ้นจุดประกายความคิด brainstorming และสร้างความรู้ได้ด้วยตนเอง 3. ผู้เรียนได้รับคำชมเชยเมื่อทำกิจกรรมได้ดีทำให้เกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ค่ะ 4. ผู้เรียนได้รับข้อมูลสะท้อนกลับเมื่อมีข้อผิดพลาด เพื่อที่จะได้แก้ไขและพัฒนาตนเองต่อไป 5. ผู้เรียนผ่านการประเมินตามจุดประสงค์การเรียนรู้ 6. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ในบรรยากาศที่เหมาะสมค่ะ ในกระบวนการจัดการเรียนรู้นี้นะคะ ดิฉันได้ออกแบบสื่อการเรียนการสอนเป็นสื่อ PowerPoint ค่ะ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาการอ่านให้กับผู้เรียน มีวิธีการประเมินผลนะคะ เป็นแบบสังเกตการอ่านออกเสียง สังเกตการพูด และประเมินการเขียนค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อที่จะประเมินและพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษของผู้เรียน ให้ผู้เรียนสนุกและรักการเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ